สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Best Braver นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Gangstar Vegas กันอีกแล้ว ก็เป็นเนื้อเรื่อง part ที่สาม จะมาดำเนินดำเนินเนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อ เนื้อเรื่องของเกมเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ คราวนี้เป็นบทที่หนึ่งนักวิ่งอย่าหยุดวิ่งนะครับ พรรคพวกคนหนึ่งของเวล่าต้องการความช่วยเหลือในการเอาเอาบางอย่าง ที่สำคัญต่อธุรกิจของเขากลับคืนมา นักวิ่งอย่าหยุดวิ่ง
Tell the room to stop spinning.
บอกให้หยุด
It's making me crazy.
หมุนมัน ทีมันทำให้ฉันคลื่นไส้
Miss Montello,
คุณมอนเทโล คุณ
you talked to Frank yet?
ได้คุยกับแฟรงค์หรือยังครับ
Who? Oh, yeah, uh, this is, uh, a situation that requires some finesse.
ใครเหรอ โอ้ ใช่เออ นี่ นี่เป็นเออ สถานการณ์ที่ต้องอาศัยชั้นเชิง สักหน่อยนะ
He lost a lot of money on
หมอนั่นเสียเงินกับเธอไปเยอะเลยเนี่ย
Okay.
โอเค ครับ
We can protect your kid, but, uh, you're gonna have to work to earn that protection.
เราปกป้องเธอได้นะไอ้หนู แต่ เออเธอแต่เธอต้องทำงาน แลกกับการป้องกันนั้นมันเป็นกฎนะ
That's the rules. One of my earners named E-Man might be able to use you.
ลูกน้องฉันคนหนึ่ง ที่ชื่ออี แมน น่าจะใช้งาน เธอได้ไปหาเขาไป
Go find
อืม อย่างนี้มันต้องปืนดีกว่า ล่อปืนอะไรดีกว่า โอเค นี่เลย นี่ สันดานเกมนี้มันต้องปืนนี่ มันไม่ใช่เกม จี ที เอ แต่มันก็คล้ายๆ จี ที เอ นะ ยิงแม่งให้หมด พอปีแมน
Where are you?
อยู่ไหนเอ่ย เจ้าตัวจิ๋วที่รักของฉันอยู่ไหน เอ๊ะ อยู่นี่ไงตัวหนึ่งดีมากดีมาก เอาแม่งแดก นายคืออีแมนใช่ป่ะ
Sometimes, sure.
บางครั้งก็ใช่ชัวร์โอเค ใช่ อยู่แล้ว
Sometimes not so much.
แต่ บางครั้งก็ไม่ค่อยใช่นะ ขึ้นอยู่กับมุมมองของนายนะ
Depends upon your perspective, I guess. Right.
นั่นสิเออ
Uh, Vera sent me.
เวล่าส่งฉันมา
Excellent timing,
ถูกเวลามากเลย เพราะ ฉันกำลังถูก
for I have been attacked and fleeced
มังกรโจมตีและขูดรีดอยู่เลย
by a dragon. A what?
ถูกตัวอะไรนะ
Something terribly fast, roaring in and out of nowhere on a board,
มีหัว อะไรหัวเร็ว สุดๆโผล่มาคำรามจากไหนก็ไม่รู้
wheels,
มากับบอท
so much laughing.
หัวเราะกันใหญ่เลย
So you got jacked by a couple of skateboarders.
อ๋อ นายถูกพวกนักสเก็ตบอร์ดจี้เอาสินะได้ความละ
Got it.
นาย ไม่นายไม่ได้พวกมันต่าง
Except they don't got it.
ต่างหากที่ได้
They got it.
พวกมันได้สูตรลับไป
They took the secret formula.
คัมภีร์อันหนึ่งและอันเดียว เท่านั้น
The one and only scroll. If other alchemists make the potion,
ถ้าพวก มัน พวกนักเล่นแร่แปรธาตุคนอื่นผลิตน้ำยา
Ah, so they took, like, your formula
อ๋อพวกมันเอาสูตรของนายไปอย่างไร สินะ สูตรสำหรับอะไรสักอย่างที่นายผลิตใช่ไหม
for whatever it is you make.
ถูกแผง
Precisely. I'm on it.
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
No need to lag, Drag.
อย่าโม ยืดย่าล่ะ
Come on, before I come off.
มาเร็วเข้า ก่อนที่ฉันจะโมโห
Oh,
โอ้ ตาย แล้ว
oh boy.
มันอะไรของมันด้วยเนี่ย ให้ตามไป
Hell, man, what are you on to make you run so fast?
ให้ตาย เหอะนี่เล่นอะไรเข้าไปถึงได้วิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย
This is your dragon?
นี่เหรอมังกรของ นายฉันแอบหวัง
I was expecting someone with a little less sack.
ว่าจะเป็นคนที่มีสิวน้อยกว่านี้หน่อยนั้นเนี่ย
Hey, hey, little Joe, I think you've got something of mine, something I
เฮ้ เฮ้ลิตเติ้ลโจ ฉันคิดว่านายมีอะไรบางอย่างที่เป็นของฉันอยู่นะ
really... Come on, you little punk.
เดี๋ยวเข้าไอเด็กเป็ดส่งสูตรยาเลยหาอะไรนั่นมานี่เลย
Hand over the formula or drugs or whatever, or my fists are gonna get creative with your face.
ไม่ งั้นกำปั้นของฉันจะทำอะไรเจ๋งๆบนหน้าของแก
Shit!
เวรละ
They didn't teach subtlety
ที่โรงเรียนของเขาไม่ได้สอนความนิ่มนวลให้กับพวกกล้ามใหญ่แบบนายสินะ
The formula's getting away with the kids!
วิ่งแม่ง เลยวิ่ง พวกเด็กกำลังหนีไปกับสูตรแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยแขกจิตใจของฉันกำลัง
Holy hookers! My mind is imploding and the world is on fire!
ร้อน และโลกนี้กำลังลุกเป็นไฟ โอ้สูตรนี้ต้องดังเปรี้ยงป้าง
Ooh, this formula is gonna be a hit.
แน่นอนเลย
Come on! I'm hot on the scent!
มาเร็ว ฉันได้กลิ่นชัดเจนเลยพวกมังกรมันทิ้งร่องรอยของควันและ
Dragons leave a wake of smoke and pixie dust!
ฝุ่นผงเอาไว้
You all right?
ไอ้นี่เหนื่อย อ้าวนายโอเคเปล่า ไม่ น่ากินแซนด์วิชนั่นเข้าไปเลย
Wish I could undo that sandwich
ฉันหอบแฮกๆแล้วเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
Oh, I'm winded.
โหแม่งปีน
I'll be faster without you.
โห ฉันจะทำอะไรได้เร็วกว่าถ้าไม่มีนาย
Go!
งั้นไปเลย
Go!
ไป บินไปเลย
Fly!
บินแม่ง บิน บิน
Don't let the dragon touch your jewel capsule!
อย่าให้มังกรต้องแตะกล่องดวงใจของนายล่ะ โอ้แม่งปีนอะไรของมันนะ สุดยอดเลยแม่ง <coughs>
I could do this all day, little man.
จะ ให้ฉันวิ่งตามนายทั้งวันก็ยังไหวนะเว้ยเปียก
Stop chasing me!
เลิกตามมาได้แล้วเว้ย
Leave me alone!
ไปไหนก็ไปไป โอ้กูจะตามมึงไงไอ้สัส หนีไม่พ้นโลกหรอก กู free running
Hold up or I'm taking your lunch money!
อยู่เดี๋ยวนี้นะไม่ งั้นฉันจะไถเงินค่าขนมแกให้หมดเลย
Stop chasing me!
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงแม่งเลย สอมลิตเติ้ลโจ ต่อยแม่งไอ้สัตว์ นี่ อุ้ย ไอ้สัตว์ นี่ เดี๋ยวกระทืบแม่ง กระทืบ ให้ตาย
I hate to see a kid go down like that.
ฉันละ เกียจที่จะต้องเห็นเด็กๆเป็นแบบนี้จริงๆ
So, uh, you the Empress's new muscle?
แล้วนี่นายเป็นผู้คุมกัน ผู้คุ้มกันคนใหม่เหรอ
Vera? Just while she helps me sort out some things with Frank Valiano.
เวน่าเว ล่าน่ะเหรอ แค่ระหว่างที่เธอช่วยฉันสะสางเนี่ย
Frank?
แฟรงค์เหรออ้าวนี่สองคน
Those two are on speaking terms again?
นี้กลับมาคุยกันแล้วเหรอเนี่ย ไม่รู้ เลยว่านรกนรก
Think all hell had frozen over.
กลายเป็นน้ำแข็งไปซะ แล้ว
What are you talking about?
พูดเรื่องอะไรของนาย
The Empress and Frank
จอมราชินีกับแฟรงค์น่ะ
were always at each other's throats before the fall of Rome, and now in the twilight?
จ้องจะฆ่ากันตลอดเวลาตั้งแต่มา กรุงโรมจะล่มสลาย เสียอีก แล้วตอนนี้ในเวลาทุกทุกอย่างเสื่อมโทรม
<laughs> I have a hard time picturing them
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน ฉันเลยนึก ภาพสองคนนั้นไม่ออกเลย
sorting something out.
เฮ้อ สสารเนี่ยนะ
Are you saying Vera lied to me?
เดี๋ยวนะ นี่นายกำลังบอ กว่าเวล่าโกหกฉัน
That she can't help me with Frank?
อย่างนั้นเหรอ
I don't know your story, Muscle, but
ฉันไม่รู้ เรื่องของนายหรอกนะพี่บิ๊ก
I do know that you wouldn't go running to Saint Peter if you were looking to work something out with the devil.
ฉันรู้ ว่านายคงไม่ วิ่งโล่ไปที่เซนต์ปี เตอร์ถ้าจะหาทางจัดการกับ ปีศาจหรอกใช่ไหมล่ะ
And now,
ส่วนตอนนี้ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน
I bid you good morrow. Thanks for the help.
ขอบใจนะที่ช่วย นะ
See you around.
แล้วเจอกัน โอเคก็จบไปแล้วนะครับ บาง บางประโยคก็ขออภัยด้วยนะครับ คือมันพูดเร็วเกินไปจนแบบ ลิ้นมันตวัดแบบ อือหือ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ